สามสิ่งนี้สาวไทยทำฝรั่งไม่เข้าใจและก็ไม่ชอบนะคะ เรื่องแรกงอนค่ะคำว่างอนในฝรั่งหรือในต่างชาติเขาไม่มีนะคะ จะต้องมีการมาพูดให้เขารู้ด้วยว่านี่มันคือการโกรธ ไม่ใช่งอนแล้วก็หายไปเฉยๆ เขาไม่เข้าใจว่างอนคืออะไร ส่วนตัวครูเนี่ยก็เคยงอนแฟน แต่ก็ไม่มีการง้อเพราะว่าเขาไม่รู้ว่านี่มันคือการงอนค่ะ เรื่องที่สองโกรธแล้วเงียบค่ะ กรณีที่เราคบกับแฟนฝรั่ง ฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจเราเลยว่าเวลาที่เราเงียบมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เรามีปัญหากับตัวเองเราโกรธเขา เขาจะไม่อยากเดาว่ามันคืออะไร เขารู้แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเงียบ เขาจะถามคำถามขึ้นมาเลย What's wrong? ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็จะเข้าใจว่านี่มันคือการโกรธ แต่ฝรั่งไม่เข้าใจนะคะ จะต้องพูดกับเขาว่าฉันกำลังโกรธเธออยู่นะ แล้วเงียบ อันนี้เขาเข้าใจนะคะ ส่วนข้อที่สามเรื่องสุดท้ายเลยนะคะ กรณีที่เราทำอะไรให้เขาก่อนล่วงหน้าโดยไม่ถามเขาก่อน เพราะว่าครูเนี่ยเจอคนไทยเจอสาวไทยหลายๆคนเนี่ยมีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วจะทำนั่นทำนี่ให้แฟนเนี่ยทำก่อนล่วงหน้าโดยที่ไม่ได้บอกนะคะ อย่างเช่นครูเคยเจอคนหนึ่ง เวลาเขาจะไปไหน ปกติฝรั่งเนี่ยเขาจะคุยกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหนจะทำอะไรบ้าง แต่ผู้หญิงคนนี้จัดแจงทุกอย่างโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยบอกตอนเช้าตื่นมาบอกเลยว่า เดี๋ยวจะมีคนมารับนะเขาก็ไม่เข้าใจว่าจะมารับไปไหนทำอะไร แล้วก็ไม่อธิบายความ เพราะว่าเธอไม่เก่งภาษาอังกฤษนั่นเอง และอีกกรณีหนึ่งตื่นเช้าเขารู้ว่าแฟนของเขาเนี่ยชอบดื่มกาแฟมาก แล้วเขาก็อยากจะเอาใจแฟน ตื่นขึ้นมาเขาก็ชงกาแฟไปให้แฟน โดยที่เขาไม่ได้ถามเลยว่าแฟนอยากดื่มกาแฟไหม สุดท้ายแฟนก็บอกว่าไม่ เช้านี้ฉันรู้สึกไม่อยากดื่มกาแฟขอบคุณมาก ฝรั่งนะ ถ้าเกิดเขาไม่เขาก็จะไม่จับ คือคุณชงมาวางไว้เขาก็จะไม่ดื่มนั่นเองนะคะ และอีกหลายๆเรื่อง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำให้ฝรั่งให้คุยกับเขาก่อน ให้ถามเขาก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะซื้อไม่งั้นคุณจะเสียความรู้สึก